From the number one game show, the number one game show host, and I'm talking like coast to coast. Talk good morning, good evening, good afternoon. Now Mario Soccer's back with a boom, so on your mark, ready, and get set and say hi to some new or no friends. Cause all you gotta do is rescue the girl, so welcome to Super Mario World. Welcome to Super Mario World. World. Welcome to Super Mario World. World. Enter the Dragon Land at level ninety-seven. It's like gateway to heaven. Chocolate cookie.
Spelling N J Spelling Bee twenty ten Champ of the Year ด้วยคะแนนถึง สิบห้า คะแนน ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องอาชิสาอุณตาพิภพจาก
ก็รู้สึกว่าก็สู้มาเยอะแล้วก็ไม่ไม่คิดว่าตัวเองจะชนะด้วยค่ะก็อยากขอบคุณทุกคนนะคะทั้งอาจารย์ทั้งทั้งพี่ชายของหนูแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ที่ให้หนูเรียนภาษาอังกฤษอย่างเข้มข้นมาตั้งแต่เล็กๆค่ะก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ให้กำลังใจแล้วก็ขอบคุณ เอ็น เจ แล้วก็ผู้สนับสนุนทุกคนที่ให้ให้มีรายการแข่งขันรายการนี้ขึ้นมาขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก
ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่กับผู้เข้าแข่งขันนะครับ N J Spelling Bee แล้วก็อันนี้ก็เป็นเพื่อนเฟรมด้วย เพราะว่าเขาได้รับรางวัลนักเรียนพระราชทานปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ก็เดี๋ยวอยากให้แนะนำตัวครับ
สวัสดีครับผมชื่อสรวิทย์อุจจาพิมุขครับมาจากโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ครับชั้นชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าชื่อเล่นชื่อบอมครับก็ผมก็ได้ได้ถึงรอบ Sudden Death
Sudden Death นะครับ ด้วยคะแนนตอนแรกตอนแรกมันจะมีการสอบอยู่ทั้งหมดสี่ สี่รอบนะครับ ซึ่งรอบแรกก็คือรอบเรียกว่าเอ่อ multiple mind blender ก็คือมี
Mind Blender
multiple choice นะแล้วซึ่งเขาก็ได้คะแนนไป
ห้าสิบคะแนน
ซึ่งเป็นคะแนนเต็มนะครับ ก็ถือว่าสุดยอดมากๆ แล้วก็เข้ามาถึงรอบนี้ แล้วเป็นไงบ้างตอนที่แข่ง Sudden Death ช่วยเล่าบรรยากาศให้ฟังหน่อย
ครับก็บรรยากาศโดยรวมมันก็ตื่นเต้นค่อนข้างมากครับแล้วบางทีคำที่เราคิดว่าเราพอจะสะกดได้มันก็จะกลับกลายเป็นว่าเราลืมหรือว่าเราอาจจะฟังปัญหาด้านการฟังเล็กน้อยครับก็เลยทำให้ผิดพลาดได้ค่อนข้างง่าย
อ๋อ แล้วแล้วตอนนั้นเป็นคำว่าอะไรครับ
ก็ผมผิดคำว่า paranoid ครับ
ซึ่งแปลว่า
ซึ่ง
เราจำคำนี้เป็นจนตาย
น่าจะ ใช่ครับ
ซึ่งแปลว่า
อาจจะแบบอาการผิดปกติทางจิตเล็กน้อย paranoid ครับ
อ๋อ อ่าฮะแล้วตอนนั้นไปสะกดยังไงทำไมถึง
ก็มันควรจะสะกดเป็น P A R A N O I D ครับแต่ผมเขียนไปเป็น
อ่าฮะ
P A R A N O I A ซึ่งมันก็ต่างกันคือ paranoid ที่เป็นตัว D จะเป็น
อ่าฮะ
คำ adjective แต่ว่าถ้าเป็นตัวสุดท้ายเป็นตัว A ก็คือคนที่เป็น paranoid
คนที่เป็นพานอยตัว A ใช่ป่ะอ๋อเราเขียนเป็นตัว A
A คือใช่ครับสำหรับ paranoid แล้วก็
แล้วเป็นไงประเมินความยากง่าย คิดว่ายากไหมสำหรับการแข่งขันที่นี่
ก็คำศัพท์ที่นำมาทดสอบก็เหมือนอยู่ในระดับที่สามารถจะนำไปใช้ในการทดสอบต่างๆแล้วก็ใช้ประโยชน์ในการสอบข้อสอบสอบเข้าได้ครับก็คือเป็นระดับที่ดีแล้ว
ก็ถือว่าได้เป็นการเตรียมพร้อมในการที่จะสอบเข้ามหาวิทยาลัยด้วย แล้วก็อยากถามเรื่องการเตรียมตัว มองการเตรียมตัวยังไง ลองบอกเทคนิคในการเตรียมตัว เพราะว่าได้คะแนน ห้าสิบ เต็มรอบแรกนี่ถือว่าต้องเป๊ะมาก เรามีการเตรียมตัวยังไงบ้าง
ก็ก่อนอื่นก็คือผมก็อ่านหนังสือเยอะๆแล้วก็พยายามทำเหมือนโลกของเราให้มันกลายเป็นภาษาอังกฤษก็ไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลงดูภาพยนตร์หรือว่าฟังวิทยุหรือเวลาเราอ่านเว็บไซต์ต่างๆเราก็อ่านข่าวเป็นภาษาอังกฤษก็คือพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นภาษาอังกฤษแล้วเราก็เวลาเราเจอคำศัพท์เราก็ควรเปิด dictionary ทุกครั้ง
อ๋อเรียกว่าเปลี่ยนสภาพแวดล้อมคุยกับเพื่อนที่เจอกันไม่คุยภาษาไทยเลยใช่ไหมเนี่ย
จริง อ๋อก็
หรือไม่ขนาดนั้น
อ๋อไม่ไม่ถึงขนาดนั้นครับก็คือเราก็พยายามถ้าแบบเราเจอชาวต่างชาติเราก็พยายามเข้าไปคุยได้ก็คือเพิ่มโอกาสของตัวเองในการใช้ภาษาอังกฤษให้มากที่สุด
อ๋อ ทางเรียนก็ส่งเสริมด้วย
ก็ทางโรงเรียนก็มีจัดติวด้วยก็ทางโรงเรียนก็เป็นส่วนช่วย
อ๋อโอเคแล้วกิจกรรมยามว่างบอมทำอะไรช่วงว่างๆเวลาว่างได้ข่าวว่าที่นี่เรียนหนักนะไม่ใช่เรียนไม่ใช่เรียนง่ายๆเลย
ครับผมก็คงจะเล่นคอมเล่น
เล่นคอม
เล่นเฟซบุ๊กอย่างเงี้ยเหมือนกับเด็กวัยรุ่นทั่วไปเหมือนกันครับแล้วก็ก็เล่นกีฬา
อ๋อ แสดงว่ายังคงเป็นวัยรุ่นอยู่
เล่นกีฬาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
อ๋อเล่นกีฬาด้วยเล่นกีฬาอะไรเล่นแบดอ๋อแล้วก็รู้สึกยังไงกับการแข่ง
เล่นแบดมินตัน ก็พอพอใจกับผลที่ได้ครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันจะเป็นเราก็อย่างน้อยก็คือเราได้พัฒนาตัวเองจากการก็จากการฝึกฝนต่างๆที่ผ่านมาก็ทำให้เราก็มีความเก่งในเรื่องการสะกดคำมากขึ้นครับ
สุดท้ายแล้วครับอยากจะฝากอะไรให้กับคนที่เอ่อไม่ได้มาแข่งขันในครั้งนี้
ก็ถ้าคนที่ไม่ไม่ได้มาแข่งในครั้งนี้นะครับก็ลองมาแข่งครับมันจะเป็นโอกาสที่ดีมากต่อการพัฒนาตนเองครับ แล้วก็เรามาลองดูนะครับไม่ว่าผลออกมาเป็นยังไงเราก็จะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเราควรจะมีความสามารถเพียงพอหรือยังหรือเราจะต้องปรับปรุงตัวเองมากน้อยเพียงไร
ครับ
Impulse.
I M P U L S E.
Piracy.
P I R A C Y.
Botanic.
B O T A N I C.
Impatient.
I M P A T I E N T.
Torpedo.
T O P E D O.
Conqueror.
ครับและตอนนี้นะครับเฟรมก็อยู่กับ Champ of the Year สองพันสิบ นะครับของกิจกรรม NJ Spelling Bee สองพันสิบ นะครับของ NJ Magazine นะครับก็อยากจะให้ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะก็ชื่อนางสาวอัญชิสาโอจาพิมุกค่ะ มาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษากรุงเทพค่ะ
ครับก็ถ้าสังเกตเมื่อสักครู่นี้นะครับที่สัมภาษณ์ไปก็เป็นพี่น้องกันเรียกว่าเป็นพี่น้องกันเก่งทั้งคู่เลย
ค่ะเป็นแฝดค่ะ
ได้รางวัลอะไรมาครับ
ก็ครั้งนี้ก็เป็น Champ of the Year ค่ะ ของ NJ Spelling Bee สองพันสิบ ค่ะ
ซึ่งได้รางวัลเป็นถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ แล้วก็ได้เป็น
แพ็กเกจทัวร์ไปแพ็กเกจไปเรียนภาษาที่ออสเตรเลียค่ะหนึ่งเดือน
ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับ ก็แข่งมากี่ครั้งครับถึงได้รางวัล
ครั้งนี้เพิ่งมาครั้งแรกค่ะ
โอ้แล้วก็คว้ารางวัลไปเลย ประเมินความยากง่ายยังไงบ้างครับสำหรับกิจกรรมครั้งนี้
ก็ถือว่ากลางๆค่ะว่าเชื่อว่าคำศัพท์พวกนี้เป็นคำศัพท์ที่เด็กไทยทุกคนน่าจะน่าจะค่อนข้างจะได้เรียนกันมาบ้างแล้วเพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าที่พลาดอาจจะเพราะตื่นเต้น
ฟังไว้นะครับ
อาจจะเพราะไม่ได้เตรียมตัวมาดีพอ
อืม
หรือไม่ก็อาจจะประมาณว่ายังค่อนข้างสะเพร่าบ้างประมาณนั้นค่ะ
อืมเพราะว่านี่ไม่เออมันต้องมีสติด้วยเวลาที่จะแข่งเราต้องนั่งนึกคำศัพท์ต่าง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะนอกจากรอบแรกที่ไม่มีเรื่องความตื่นเต้นเข้ามาเกี่ยวข้องคือทำข้อสอบแล้วรอบต่อต่อไปก็ต้องใช้ทั้งสมาธิทั้งสติ ก็อย่างที่หนูก็เจอมาเองคือรอบประจำภาคกลางที่หนูรอบพลาดไปค่ะ เพราะว่าคำว่า fascinating หรือความพลาดอย่างเงี้ยค่ะ
ๆอ่าฮะ
ก็เลยทำให้ตกรอบไปตกรอบห้าห้าคนสุดท้ายไป
fascinating อืม
หรือว่าอย่างครั้งนี้ของแฝดหนูก็ตกไปอย่างน่าเสียดายเพราะว่าฟังคำว่า paranoid ผิดเป็น paranoia
นี่มามีการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมยังไง
ค่ะก็นอกจากที่โรงเรียนติวแล้วเนี่ยก็พอมาช่วงนี้ก็จะเริ่มก็จากที่อ่านนิยายอยู่แล้วก็อ่านเพิ่มมากขึ้นแล้วก็อ่านนิตยสารก็อ่านเพิ่มแล้วก็สนใจเรื่องคำศัพท์มากขึ้นแล้วก็เล่นพวกเกมสะกดคำอะค่ะโดยเฉพาะรอบสุดท้ายนี่ก็เล่นเล่นเกือบทั้งคืนเลยค่ะ
ครับ อืม อ๋อ อืม N J spelling bee dot net
ใช่ค่ะแล้วก็เว็บอื่นด้วยค่ะ
อ๋อได้เกือบทั้งคืนเลยถือว่ามีประโยชน์นะครับเว็บไซต์นี้แล้วก็ตอนมาแข่งเนี่ยมีความคาดหวังอะไรไว้ก่อนหรือเปล่าว่าจะได้รางวัล
ค่ะ ก็คาดหวังค่ะก็อยากได้ที่หนึ่งเหมือนกัน
อะไร อ๋อแล้วก็สมความคาดหมายรู้สึกยังไงครับเนี่ย
ค่ะ ก็มันก็ก็ถึงจะอยากได้แต่ทีแรกก็ไม่คิดว่าจะได้ด้วยเพราะว่าก็ไม่คิดว่ามันไม่คิดไม่คิดเลยว่าจะได้อะค่ะ
อืม
เลย
แล้วมีเทคนิคในการท่องคำศัพท์ยังไงเพราะว่าคำศัพท์แต่ละคำเนี่ยยิ่งโดยเฉพาะรอบแรกก็คือเอ่อ multiple mind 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 blender ใช่ปะที่ว่ามันเป็นคำศัพท์ล้วนๆเลยอ่ะเรามีเทคนิคในการท่องจำศัพท์ยากๆหรือเยอะๆนั้นได้ยังไง
ก็ส่วนใหญ่จะใช้อ่านหนังสือต้องอ่านเยอะๆอะค่ะอ่านเยอะๆแล้วพอเจอคำนั้นบ่อยๆเราจะจำได้นอกจากนั้นก็บางทีก็ดูความหมายแล้วก็เป็นเทคนิคส่วนตัวก็คือว่าบางทีเราก็สามารถเชื่อมโยงคำแต่ละคำเข้ากับเข้ากับความหมายเข้ากับเสียงหรือเข้ากับอะไรได้แล้วอีกอย่างก็คือคำบางคำถึงเราจะไม่รู้จักมาก่อนแต่ถ้าเราฟังเสียงออกเราก็สามารถวิเคราะห์ได้ว่ามันควรจะสะกดแบบไหนส่วนอีกอันนึงอันนี้ไม่แนะนำนะคะ
อืม อ่าฮะ
sense ค่ะ
อ๋อเซน
เป็น sense ของคนที่อ่านหนังสือค่ะว่าบางทีคำนี้เอ้ยถึงไม่เคยเห็นมันดูไม่เข้าทางมันดูไม่เข้าทีแต่ว่าอันนี้ก็ช่วยได้น้อยค่ะสิ่งสำคัญจริงคืออ่านหนังสือเยอะๆค่ะดูหนัง
อือฮึ อืมเยอะๆนี่ปริมาณจำกัดปริมาณสักกี่เล่มต้องกี่เล่มต่อวันต่อสัปดาห์หรือต่ออะไร
ก็ มันต้องสะสมอะค่ะอย่างของ
ปกติแล้วเรา
ของหนูก็เรียนภาษาอังกฤษมาตั้งแต่เล็กแล้วอ่านหนังสือมาตั้งแต่เล็กคือสะสมมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆก็ไม่ต้องเยอะหรอกค่ะปีนึงก็ประมาณสองสามเล่มไล่จากระดับง่ายๆขึ้นมาก่อนตัวหนังสือตัวใหญ่ๆมาแล้วค่อยมายากอย่างแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สองสามเล่ม อืมมีมีลำดับความยากง่ายค่อยเริ่มต้นนะครับสุดท้ายแล้วอยากจะฝากอะไรบ้างให้กับคนที่สนใจแต่ว่าไม่ได้มาแข่งขันในครั้งนี้ครับ
ไล่มาเรื่อยๆได้ ค่ะ ค่ะ ก็บอกว่ามาแข่งเถอะค่ะก็เพราะว่าเวลามาแข่งเนี่ยคุณก็ต้องซ้อมมาคุณก็ต้องอ่านต้องติวมามันก็ถึงแม้คุณจะไม่ชนะคุณจะไม่ได้
<chuckles>
brain fit ไม่ได้ talking dict ไม่ได้อะไรเลยความรู้ที่คุณท่องมามันก็ยังอยู่ในสมองต่อไปแล้วก็มาแข่งก็จะได้รู้ว่าจริงๆแล้วคุณน่ะคุณอาจจะคิดว่าตัวเองไม่เก่งเลยแต่จริงๆคุณอาจจะเก่งกว่าที่คุณคิดหรือว่าคนที่คิดว่าคุณเก่งคุณก็อาจจะยังต้องกลับไปพัฒนาตัวเองอีกมากเพราะขนาดหนูได้ที่หนึ่ง
อ่าฮะ อืม
ก็เมื่อกี้ก็ยังรู้เลยว่าตัวเองก็ทำมีพลาดมีอะไรแล้วก็รู้ว่าเราควรจะต้องไปปรับปรุงอะไรบ้างก็มาแข่งแต่ค่ะอย่าปิดโอกาสตัวเองอย่าคิดว่าเราแพ้แน่อย่าคิดว่าฉันไม่มีโอกาสมาแข่งเถอะค่ะ
มีข้อผิดพลาดยังไงบ้างอืม ใช่ สุดท้ายนี่อยากจะบอกว่าที่เรียกหนูมาตลอดนะครับจริงๆแล้วเราระดับเดียวกันนะมห้าก็ถือว่านับถือในความสามารถมากแล้วก็ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ